สวัสดีค่ะ ครูเสาสุภชาจิตอารี สุขภาพดีด้วยลีลาศกับครูเสาค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองสำหรับจังหวะ waltz มือใหม่นะคะ มือไม้มือใหม่เลยค่ะ สามารถเต้นจังหวะ waltz ด้วยกันได้ง่าย ๆนะคะ ยังไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะคะ เห็นอย่างไรเราเต้นตามอย่างนั้นแล้วจะง่ายค่ะ อี พี ที่สองเราก็จะยังอยู่ที่ box step นะคะ แต่เป็นการเต้นแบบสอง box นะคะ ก็คือจาก หนึ่ง สอง สาม เราจะมี สี่ ห้า หก ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากสเต็ปหรือว่าเท้าของผู้ชายก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวครูเสาจะเต้นให้ดูจากทางด้านข้างก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเราเคยเต้นมาจาก อี พี ที่หนึ่งแล้วเราก็จะมี posture โดยการยกแขนแล้วนะคะ ผู้ชายจะขึ้นหน้าเท้าซ้าย one two three four five six แล้วเราถอยหลังเท้าซ้ายกลับมาค่ะ one two three four five six ในคลิปนี้เราจะมี หก เก้า นะคะ หรือว่า หก สเต็ปที่ขึ้นหน้า เราจะเริ่มจากขึ้นหน้าที่เท้าซ้ายก่อนเหมือนเดิมนะคะ เท้าซ้ายขึ้นหน้า เก้า แยก ชิด และต่อด้วยเท้าขวาขึ้นหน้า เก้า แยก ชิด เท้าซ้ายถอยหลัง ถอย แยก ชิด เท้าขวาถอยหลัง ถอย แยก ชิด ให้เรานับ one two three four five six และเราก็ถอยหลังเท้าซ้ายค่ะ one two three four five six ทำซ้ำไปค่ะ เราจะได้คล่องนะคะ one เท้าซ้าย two three เปลี่ยนเท้านะคะ เป็นเท้าขวาขึ้นหน้าค่ะ four five six เปลี่ยนเท้านะคะ เป็นเท้าซ้ายถอยหลังค่ะ one two three เปลี่ยนเท้า เป็นเท้าขวาถอยหลัง four five six ลองเต้นต่อเนื่องดูนะคะ one two three four five six one two three four five six ขออีกชุดหนึ่งค่ะ one two three four five six one two three four five six เต้นตามง่ายๆนะคะ เก้าแยกชิด เก้าแยกชิด แล้วก็ถอยแยกชิด ถอยแยกชิด เท้าเก่าเราขึ้นหน้า สองชุด ถอยหลัง สองชุดนะคะ เราฝึกให้เท้าคล่องจาก อี พี ที่หนึ่ง และ อี พี ที่สอง ไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราเต้นจังหวะ waltz ได้นะคะ แบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ค่ะ ตรงนี้เป็นสเต็ปเท้าของผู้ชายค่ะ อย่าลืมนะคะ หากเพื่อนๆชอบเต้นลีลาศ อยากฝึกลีลาศ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง แล้วเราจะได้มาฝึกลีลาศด้วยกันใหม่กับครูเสาค่ะ บ๊ายบายค่ะ